สวัสดีค่ะ พบกับ Nee Nee Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆพับดอกบัว สาวน้อยกันค่ะ แบบนี้เราเพิ่งคิดนะคะ เพิ่งคิดเมื่อคืน แล้วก็ไม่มีเวลาวันนี้เราเพิ่งจะมาสอนนะคะ โอเคค่ะ วิธีทำก็เตรียมริบบิ้นกากเพชรหรือริบบิ้นธรรมดาก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่อย่าให้อ่อนมาก ทรงเขาจะไม่สวย เตรียมมาสี่เส้นนะคะ เส้นละหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ พับให้เลยครึ่งหนึ่งนิ้วค่ะ ด้านยาวไว้ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขึ้นฐานสี่ค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นฐานแปดค่ะ เบี่ยงไปเลยนะคะ เบี่ยงไปด้านขวา แล้วก็พับค่ะ ทับเส้นไปเรื่อยๆ ให้ได้แปดขาแล้วนะคะ เราจะจับขึ้นมาสี่เส้นนะคะ จับเส้นด้านซ้ายมาหนึ่ง ขวาทับซ้ายค่ะ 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 ได้สี่แล้วนะคะ ข้างล่างมีสี่ ข้างบนมีสี่แล้วค่ะ เราก็สลับขึ้นเลยค่ะ ขึ้นจนครบเลยนะคะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราจะแบ่งครึ่งค่ะ กลับด้านค่ะ เส้นด้านบนนะคะ มีสามเส้นนะคะ เส้นด้านล่าง เส้นกลาง เส้นบนนะคะ เอาเส้นด้านล่างขวามือสอดเข้าขาแรกเลยค่ะ ออกขาแรกค่ะ เส้นที่สองนะคะ คือเส้นกลางค่ะ เข้าขาแรก ออกขาที่สองนะคะ เส้นที่สามค่ะ เข้าขาแรก ออกขาที่สามค่ะ ได้อย่างนี้แล้วก็ชับเลยค่ะ เป็นการขึ้นลูกส้มธรรมดานะคะ ได้แล้วกลับด้านเลยค่ะ อ่า ตัวนี้เราจะพาดสามนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ พาดด้านหน้านะคะ พาดไปเลยค่ะ ริบบิ้นเรานอนไปแนวไหนเราพาดไปแนวนั้นเลยค่ะ พาดสามนะคะ จนเหลือสามเส้นสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วเส้นขวามือค่ะ สอดเข้าขาแรกออกขาแรกเลยค่ะ เส้นที่สองนะคะ สอดเข้าขาแรกออกขาที่สองเลยค่ะ เส้นที่สาม สอดเข้าขาแรกออกขาที่สามเลยค่ะ กลับด้านค่ะ กระชับริบบิ้นเลยค่ะ ตัวนี้ลายนี้นะคะ ทำได้เร็วมากเพราะว่าเขาทำง่ายมากๆโอเคค่ะได้อย่างนี้แล้วนะคะให้เพื่อนๆสอดเก็บเลยค่ะเพื่อที่จะล็อกริบบิ้นให้เขาทรงตัวนะคะ เดี๋ยวจะไปเริ่มดอกอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะให้เพื่อนๆหงายขึ้น แล้วก็มีตัวช่วยค่ะเสริมมาหนึ่งเส้นเราจะแทงมาสามเส้นนะคะอย่างนี้นะคะ คาไว้ แล้วเส้นที่ปลายเรามาออกเนี่ยค่ะเส้นนี้นะคะ เราจับมาแล้วก็ม้วนกลับหลังอย่างนี้เลยค่ะม้วนกลับหลังนี้เลยค่ะ แล้วก็แทงเข้าเลยค่ะเข้าตรงที่เราสอดออกมานะคะ ขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะให้เขาออกมาตรงกลางนะคะ สอดมาค่ะให้ออกสามเส้นนะคะ แล้วก็เส้นนี้นะคะ ม้วนกลับหลังเลยค่ะแล้วก็สอดเข้า อย่างนี้นะคะ สอดมาเลยค่ะ ม้วนเลยค่ะสอดกลับไปค่ะขึ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ม้วนกลับเลยค่ะ เขาจะสอดเข้าขาตัวเองค่ะ เนี่ยค่ะสอดเข้าขาตัวเองเลยนะคะ ที่เราสอดเพราะว่า ตอนที่เราสอดย้อนขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะมันไม่ใช่แนวของเขามันก็จะสอดยากค่ะเพราะเราจะฝืนเขา ค่ะได้อย่างนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ปัดขึ้นไปหนึ่งเส้นเลยค่ะ ปัดขึ้นไปหนึ่งเส้นนะคะ <coughs> โอ้ขอโทษทีค่ะ <coughs> เส้นนี้นะคะจับมา โค้งลงไปเลยค่ะ โค้งลงมาออกขามาสอดเข้าขาหน้านะคะเส้นนี้นะคะมาสอดมาสอดเส้นนี้นะคะสอดใต้เส้นนี้ อย่างเงี้ยค่ะ สอดเลยค่ะแล้วก็ดึงค่ะดึงให้เป็นบ่วงไว้นะคะ อย่างนี้ค่ะ สอดเข้าไปใต้เส้นนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปเลยนะคะ เป็นบ่วงเลยค่ะ ตัวนี้ทำง่ายมากๆนะคะเพื่อนๆอย่าคิดว่ายากนะคะแล้วทำได้ไวมากด้วย เนี่ยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆเราก็จะจัดกลีบเลยค่ะ เราชอบกลีบเล็กกลีบใหญ่เราก็จัดเลยค่ะ เอามือจับก็ได้นะคะแต่เราจะเอาแหนบแหย่นิดๆเพราะว่ามันจะได้ไม่ไหล อย่างนี้นะคะเวลาเราไม่อยากให้มีรูนะคะเราดึงตัวบนเลยค่ะมาอย่างนี้นะคะด้านที่มีกากเพชรนะคะ มาค่ะ ดึงออกมาเลยค่ะเขาจะสวยนะคะลดหลั่นกันออกมาสวยค่ะ อย่างนี้นะคะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ ถ้าใครชอบแคบก็ทำเข้ามาเล็กๆเล็กๆได้เลยนะคะ อ่าทำกลีบบัวเลยค่ะตอนนี้จับเบาๆมือนะคะตัวนี้นะคะเขาย้วยออกมาตามที่เราเสียบเราก็ดึงเขากลับไปค่ะดึงข้างล่างนะคะ ดึงกลับไปค่ะ ดึงกลับไปแล้วเราก็มาจัดกลีบตัวนี้ใหม่ ค่ะให้ได้อย่างนี้ค่ะ โอเค ทำกลีบบัวเลยนะคะ หงายขึ้นมาค่ะดึงตัวนี้นะคะกดหงายขึ้นมาค่ะแล้วเราก็บิดเลยค่ะบิดข้อมือ แล้วก็ลงขาข้างล่างนะคะขาที่อยู่ก้นเขาอะค่ะ ตัวนี้เพื่อนๆพยายามอย่าบีบนะคะถ้าทำตัวนี้ขั้นตอนนี้บางคนเผลอบีบเนี่ยจะไม่สวยเลยเพราะตัวเนี้ยเขามันมันเป็นอะไรที่แบบ มันหลวมนะคะไม่ไม่ถือว่าหลวมหรอกเพียงแต่ว่ามันเป็นลายที่เรา เสียบเข้าขึ้นไปแล้วฝืนนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆทำกลีบบัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ดึงขึ้นมาแล้วก็บิดข้อมือนะคะ นี่นะคะเราก็จะดึงกระชับทีเดียวเราไม่ เราไม่ดึงเสร็จก่อนไม่ดึงกระชับหมดก่อนดึงทีละเส้นค่ะ ทำไปเลยจะได้เสร็จขั้นตอนนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าใช้กากเพชรเพื่อนๆเล็บเราอ่ะมันจะ มันจะ เข็ดฟันนะคะ ดึงอย่างนี้เลยใช้แหนบ หงายหลังขึ้นนะคะ เนี่ยตาเรามองไม่เห็น มาทำคลิปเย็นละ เนี่ยค่ะดึงนะคะดึงกระชับแล้วก็ เสียบกลับขึ้นมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะหลวมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นการที่เรา ระวังกลีบเขาจะย้วยเข้ามาเราต้องค่อยๆดูค่ะเพราะถ้าเราบีบแล้วมันไม่สวย เหมือนเดิมนะคะพับกลีบนี้ลงเราจะสอดเข้าตรงนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ดึงหงายมา ม้วนมือเดี๋ยวก่อนขอแต่งปลายก่อน โอเสร็จที ตรงนี้นะคะขอโทษทีนะคะเพื่อนๆอุทานบ่อยมาก ดึงมาค่ะบิดข้อมือค่ะ ลง ดึงมาค่ะบิดค่ะ ถ้าเพื่อนๆตามคลิปเรามาแต่แต่แรกๆนะคะเราจะสอนทำกลีบบัวแทบจะทุกคลิปเลยนะคะเหมือนกันเพราะว่า เพื่อนจะได้จำง่ายแล้วก็แบบเขาออกมามันมันทำได้หลายแบบมากเลยค่ะ ดึงมานะคะบิดนะคะ กลีบบัวนี่จะสวยที่สุดละ เพราะว่าเรากลีบแบบอื่นเราไม่ค่อยชอบ เป็นส่วนตัวก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำสอนแล้วเพื่อนก็จะงงค่ะกลีบบัวนี่ทำง่ายที่สุดแล้ว โอเคจัดกลีบนะคะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะแต่งกลีบก่อนที่จะตัดนะคะ เพราะว่าริบบิ้นเขาจะถอยหลังมาอีกค่ะ ถ้าเราไปตัดเลยมันจะสั้นเสียบไม่ได้ เนี่ยค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ สวยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆตัดเลยค่ะ ตัดสั้นเห็นไหมตา โอเคค่ะเพื่อนๆ เปิดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เก็บเลยค่ะ ดันไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้า ให้มันเห็นสีกากเพชรนะคะ สีเขาจะสลับกันค่ะ ค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะติดเพชรก็ติดได้เลยค่ะ ถ้าตรงนี้เป็นรูเราไม่ชอบนะคะ ก็ดึงมาค่ะดึงตรงกลางมา จัดมา ตัวนี้ยังไม่มา โอเค จัดมาอย่างนี้ค่ะ ก็จะสวยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Nee Nee Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าจะมาสอนแบบใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ